ไม่มีหัว
ครับไม่มีหัวทำไงเชื่อม
ไม่น่าจะมี เดี๋ยวตัดต่อปะล่ะ ไปดูก่อนถ้าไม่มีหัวตัดต่อไหมล่ะ
ครับครับ
เนาะได้ยัง
เรียบร้อยแล้วครับเอาออกแล้ว เพิ่นว่าบ่มีหัว
ถ่ายรูปเหรอ
เอาไม่เป็นไรครับ เพราะว่าถ้าเราตัดต่อตัดไงตัดยังไง
ตัดคอนี่ครับ
เอาตัด
ตัดคอนี่แล้วคอนี่เอาปอกมาจุใส่
อ๋อครับแล้วก็
เสร็จแล้วก็
เชื่อม
อัดใหม่
ตัดใหม่
อันนี้เชื่อมอยู่แล้วตัดแล้วก็ต้องเชื่อม
ครับครับ
แต่ผมว่าไม่มีหรอกหัวแบบเนี้ย
ครับครับ
มันเป็นหัว เกลียวมิลเขาเรียกเป็นขีดเนี่ย
ครับครับ โอเค เรียบร้อยครับเพิ่นว่าบ่มีหัวว่าซั่นว่า บ่มีหัวเพิ่นสิตัด เอาซีเมนต์ใส่หัวเก่าพี่น้องใส่หัวเก่า ครับมื้อนี้ก็ อยู่บ่อดินพี่น้อง อยู่บ่อดินเป็นงานถ้อยครับงานถ้อยงานหลอก หน้าครับ หลอกหน้าก็บ่แม่นใส่ว่าเซิงสิหลอกหน้าแบบ ตักหนึ่งสองตักหรอกครับหลอกแบบเอาแตหัวหญ้าออก <laughs> เอาหัวหญ้าออกเอามาเทลงพี่ครับเนี่ย เรียนถ้อย ให้ว่าซ้ำกันแหละครับเอาแมคโครมาเสียหญ้าออกจากหน้าให้เพิ่นนะครับ เอาบัดนี้มาเว้าเรื่องนี้ต่อพี่น้อง เรียงสาย ไฮดรอลิกดั้มครับนี่ ที่ผมไปเปลี่ยนมาครับ ไปเปลี่ยนมามันแตกช่วงนี้ครับนี่ แตกช่วงนี้ ให้ว่าน้ำมันนี่ไหลซาๆลงเลยครับ ก็เลยไปเปลี่ยนมา นี่ก็ใส่มาได้ระยะหนึ่งโอเคอยู่ครับบ่รั่วครับ ที่ผมไปเปลี่ยนอยู่ไอ้อำเภอกระนวนเนาะครับเนาะเดี๋ยวราคาจักบาทในการเปลี่ยนเดี๋ยวผมสิบอกอีกทีหนึง นี่ครับ ไอ้ที่ไปเปลี่ยนนี่คือหัวตรงนี้เขาทางร้านเขา บ่มีครับนี่ ทางร้านบ่มีให้ ก็เลยได้ตัดแล้วออกเชื่อมครับ ตัดตัวนี้ครับ ตัดตัวนี้ก็ออกเชื่อมเทิงหัวเทิงท้ายครับ แต่ว่าการออกเชื่อมเขาเจ้าก็อยู่ดีอยู่เดะครับนี่บ่รั่วบ่ซึมครับ โอเคอยู่ ถือว่าฝีมือใช้ได้เลย บัดนี้มาเบิ่งราคาครับ มาเบิ่งราคากัน ไอ้ตรงขดลวดนี่ครับ ขดลวดนี่ของเดิมมันใช้บ่ได้ครับ เพิ่นว่ามันฟิตเกินไป มันใช้บ่ได้ครับ ก็เลยได้ซื้อมาใหม่ครับ ขดลวดนี่400 บาทครับนี่ขดลวด แต่เฉพาะขดลวดเด้ครับ400 บาท แต่ว่าเส้นสายนี่ผมบ่ฮู้จักราคาพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าบวกเป็นราคารวมทั้งสร้างทั้งหยังมาครับ สายไฮดรอลิกปั๊มนี่ครับ รวมทั้งหมดนี่มัน1,300นะครับ รวมทั้งหมดทั้งค่าสร้างเพิ่นออกเชื่อมให้แล้วก็ทั้งสายทั้งไอ้ขดลวดนี่ครับ ทั้งหมด1,300พี่น้อง1,300ก็ใช้มาได้ระยะหนึ่งแล้วล่ะ แฮ่งย้านแต่ว่ามันสิรั่วบ่น้อวะ ออกเชื่อมเป็นจั่งใดน้อมันสิดีบ่น้อ ปรากฏว่าใช้มาได้ระยะหนึ่งก็โอเคอยู่ครับใช้ได้อยู่ เพิ่นว่ามันหัวอัดมันบ่มีเนาะเพิ่นก็เลยมาแปลงใส่ครับ แปลงใส่ก็ตัดแล้วก็เชื่อมใส่ นี่ครับ